อีกเรื่องหนึ่งครับกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณเบนซ์ เรซซิ่งหรือว่าคุณอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชทุกๆ ครั้งครับที่ทางพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดออกมาให้ข้อมูลสังคมให้ความสนใจนะครับโดยทางพลตำรวจโทสมหมายบอกว่าพนักงานสอบสวนก็เชิญตัว ครอบครัวของคุณเบนซ์ เรซซิ่งที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบการฟอกเงินมาสอบปากคำ ญาติญาติต้องมาและที่สำคัญรวมถึงคุณแพท ณปภาตันตระกูลภรรยาของคุณเบนซ์ด้วยให้มาชี้แจงเกี่ยวกับเส้นทางของธุรกรรมทางการเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเพราะว่ามันอาจจะไปเชื่อมโยงกับคนหลายกลุ่มและที่สำคัญมีบัญชีในชื่อของคุณแพท
ค่ะ
ณปภาตันตระกูลนี่แหละครับมีเงินหมุนเวียนในนั้นสามสิบล้านบาท ซึ่งทางพลตำรวจโทสมหมายบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูบัญชีชื่อของคุณแพทที่มีเงินสามสิบล้านบาทมันได้มายังไง เกี่ยวข้องกับเงินที่ทำความผิดหรือเปล่าแล้วท้ายที่สุดหลังการตรวจสอบตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาฐานร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินหรือไม่ต้องขอผ่านกระบวนการการตรวจสอบก่อน
ค่ะจะแจ้งไม่แจ้งนะคะอยู่ขึ้นกับคุณแพทย์เลยว่าจะแจ้งที่มาที่ไปของเงินจำนวนนี้ที่อยู่ในบัญชีได้หรือเปล่าค่ะพลตำรวจโทสมหมายยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะก็ต้องมีการตรวจสอบก่อนที่จะขยายผลต่อไปขณะที่ฝั่งของรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีชาตรีไพศาลสินนะคะบอกว่าทนายความของคุณแพทย์ก็ประสานมาว่าคุณแพทย์ยินดีที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด มีนาคมนี้แต่เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าต้องรอให้ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมก่อนเพราะว่าส่งหมายเรียกไปเนี่ยคือให้เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ในวันที่ สิบสาม มีนาคมถ้าคุณแพทย์ไม่มาในวันดังกล่าวก็ต้องออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองก็อาจจะเป็นวันที่
ครับ
สิบหก หรือ สิบเจ็ด ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทางเจ้าหน้าที่ตามที่ทนายความแจ้งความประสงค์มาทีนี้ถ้าออกหมายเรียกรอบที่สองแล้วไม่มาอีกก็ต้องเสนอศาลเพื่อออกหมายจับตามขั้นตอนละค่ะ
อืม กับส่วนกรณีจะแจ้งข้อกล่าวหาคุณแพทหรือไม่ฝ่ายสืบสวนเขายืนยันยังไม่เห็นข้อมูลขอเวลาสอบปากคำคุณแพทก่อน รายงานเบื้องต้นนะครับก็ให้ความสนใจกันเกี่ยวกับเรื่องของสามสิบล้านบาทนี่แหละตำรวจจะไปสอบถามถึงที่มาที่ไปของเงินอย่างละเอียดแล้วก็ถามว่ามีส่วนรู้เห็นรับรู้เกี่ยวกับ ความผิดที่คุณเบนซ์ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่นะครับเรื่องนี้ร้อนจริงๆนะฮะสำหรับกรณีของคุณเบนซ์ เรซซิ่งแล้วไม่เหนือความคาดหมายจริงๆหลังจากที่คุณเบนซ์
ค่ะ
เรซซิ่งถูกแจ้งข้อกล่าวหาคนก็มองต่อไปว่าคนข้างตัวอย่างคุณแพท ณปภามีหรือที่จะ หลุดพ้นจากข้อสังเกตของตำรวจ
ค่ะเพราะคุณแพทเป็นภรรยาของคุณเบนซ์นอกจากนี้ก็จะมีคนใกล้ชิดคนอื่นๆในครอบครัวอีกเดี๋ยวต้องรอฟังจากทางตำรวจนะคะว่าจะเรียกใครมาชี้แจงข้อมูลในเรื่องนี้อีกหรือเปล่า
ครับ ครับ